ก็รีบหลบไปไกลๆเพราะยังหวานหยดจนมดยิ้มเหมือนเดิมค่ะ เห็นขาลายเป็นจ้ำๆก็นึกว่าเจ๊คิมไปตะลุยป่าเข้าดงมาหรือเปล่า ที่ไหนได้เจ้าตัวเผยว่าเป็นเพราะแพ้อาหารทะเลและของหมักดองค่ะ ดีนะที่เป็นแค่ผื่นขึ้นตามตัว เพราะถ้ากระทบเส้นเสียงของแย่ก็แหมเน้นขายเสียงมากกว่านี่นาจริงไหมคะคุณพี่
ว่ากับดีว่าเสียงทรงพลังเจนนิเฟอร์คิม แต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่างานมันนานนานนานไปไหน หรือว่าพี่โจ้กำลังหิวมาก ถึงได้หยิบป๊อปคอร์นไว้เคี้ยวกรุบๆตั้งแต่เริ่มงานยันจบงานอย่างนี้ล่ะค่ะ เออโจอี้คะมาดามว่าช่วยแบ่งป๊อปคอร์นให้เจ๊คิมเคี้ยวเพลินๆมั้งคะจะดีนะคะเผื่อเจ๊แกจะยิ้มออกบ้างอะไรบ้างค่ะ